สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับพี่เล็กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่เล็กมีร้านแรกรับแลกเงินที่ให้เรทดีมาฝากอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ชื่อร้านสกล exchange นะคะ เปิดให้บริการในการทำธุรกิจรับแลกเงินต่างประเทศเนี่ยมา 50 ปีแล้วนะคะ มีเคาน์เตอร์ให้บริการถึง 8 เคาน์เตอร์ด้วยกันนะคะ เป็นร้านที่ลูกค้ารีวิวใน Facebook เนี่ยจากเต็ม 5 เนี่ยได้ถึง 4.4 คะแนนด้วยกันนะคะ ลูกค้าพึงพอใจมากกับ เรทที่ได้รับนะคะ มาดูกันว่าขั้นตอนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะไปแลกเงินที่นี่นะคะ จะต้องทำยังไงนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ มาถึงเนี่ยให้กดบัตรคิวนะคะ แล้วก็รอเจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกคิวนะคะ ว่าเราจะได้เคาน์เตอร์ที่เท่าไหร่ตั้งแต่1ถึง8นะคะ ขั้นตอนที่2ก็ชำระเงินนะคะ ก็คือถ้าเราต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายก็แจ้งพนักงานนะคะ ลงลายเซ็นแล้วก็เบอร์โทรในใบเสร็จรับเงิน แล้วก็ขั้นตอนที่3ก็รับเงินแล้วก็เช็คเงินให้ถูกต้องนะคะ ส่วนการ follow ค่าเงินในสกล Exchange ในเว็บไซต์ของสกล Exchange มีนะคะ แต่ว่าเขาไม่แจ้งเรทอัตราซื้ออัตราการขายไว้เหมือนกับ Super Rich เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะจดค่าเงิน ก็จะต้องทำการโทรถามหรือสอบถามไปยังทาง LINE นะคะ LINE ก็จะมีเป็น LINE แอดของสกล Exchange เดี๋ยวพี่เล็กขึ้นให้ในใต้รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้ขั้นตอนก่อนที่เราจะเข้ามาทำการซื้อขายเงินเนี่ยนะคะ ขั้นตอนที่1เนี่ยจะต้องโทรศัพท์หรือไม่ก็โทรไลน์เช็คเงิน แล้วก็เช็คเรทอัตราแลกเปลี่ยนให้แน่นอน นะคะ แล้วก็ การที่เราโทรมาจองเงิน เพราะว่าบางครั้งสกุลเงินที่เราต้องการจะซื้อเนี่ยไม่มี หรือว่าถ้าเราต้องการปริมาณมากๆ ทางร้านก็จะได้จัดเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็เตรียมเอกสารที่แสดงความเป็นตัวตนของเรามา ถ้า เราจะเอาเงินไทยแลกต่างประเทศต้องใช้หนังสือเดินทางนะคะ ที่นี่นะคะต้องใช้หนังสือเดินทาง แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาเงินต่างประเทศแลกเป็นเงินไทย เราใช้บัตรประชาชนนะคะ ไม่งงนะคะ ถือว่าถ้าเพื่อนๆที่อยู่เชียงใหม่แล้วไม่มีซูเปอร์ริชหรือว่า เรทที่ซูเปอร์ริชไม่ดีเท่าที่นี่ก็ แนะนำมาที่สากลการค้านะคะ สากล Exchange นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจพี่เล็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ